การตั้งชื่อแฟนเพจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนที่เราสร้างเพจครั้งแรกอาจจะตั้งชื่อไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อแฟนเพจให้ถูกใจกลุ่มเป้าหมายของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเราเลยครับ พอเราเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook มาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ สาม ขีด หรือว่ารูปโปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตแถบตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ปุ่มลูกศรตรงนี้ครับ เพื่อดูเพจทั้งหมดของเรานะครับ พอกดเข้ามาแล้วในนี้ก็จะเป็นเพจของเรานะครับ เราอยากเข้าไปเปลี่ยนชื่อเพจไหนนะครับ ให้เรากดเลือกเข้าไปได้เลย ผมจะเลือกเป็นเพจนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันสลับมาเป็นโปรไฟล์ของแฟนเพจแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ สาม ขีดหรือว่ารูปโปรไฟล์ที่อยู่บริเวณมุมขวานะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาในเมนูแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟือง มันคือเมนูตั้งค่าที่อยู่บริเวณมุมขวานี้เองนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าแฟนเพจของเรานะครับ และถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาเมนูการตั้งค่าเพจนะครับ จากนั้นเราก็กดเลือกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากกดเลือกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นอยู่หัวข้อแรกเลยครับ ก็คือชื่อนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากแก้ไขชื่อแฟนเพจของเราให้เราเลือกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเพจตามที่เราต้องการเลยครับ โดยการเปลี่ยนชื่อเนี่ยเราจะทำได้ทุกๆ หกสิบ วันนะครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องรอ หกสิบ วันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะแก้ไขชื่อเพจเลยครับ หลังจากที่เราแก้ไขชื่อเพจเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเขาจะแสดงผลตัวอย่างชื่อเพจใหม่ให้เราดูนะครับ โดยที่ทาง Facebook จะบอกเราว่าใช้เวลาตรวจสอบชื่อใหม่ประมาณ สาม วันนะครับ และเมื่อเราแน่ใจแล้วว่าจะใช้ชื่อนี้นะครับ ให้เรายืนยันรหัสผ่าน Facebook ของเรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของ Facebook นี้ เป็นเจ้าของเพจนี้ในการเปลี่ยนชื่อจริงๆนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่รหัสผ่านเข้าไปได้เลย หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อเพจของเราก็ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ แต่ในกรณีเพจของผมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเลยจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สมมุติว่าของเพื่อนๆเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดแอป Facebook และเปิดใหม่นะครับ ผมก็จะทำการเคลียร์แอปทิ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเปิดใหม่นะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อแฟนเพจของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ